มา นี่ผลล่าสุดที่เพิ่งได้ แชงอยู่ไหม เฮ้ย เกิดเมื่อกี้ อุ้ย ตีแชงกันเถิด ให้บ้าตายสิ อยู่ไหนวะ มึงอยู่ตรงไหน อื้อ อึดมาก อยู่ไหน อื้อ อื้อ เรียบร้อย ทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้ แชงฆ่าเพื่อนผม เฮ้ยไม่ใช่ดิ แชงฆ่าน้องคนนั้นว่ะ แชงชั่ว อย่ามาแย่งพี่ โอ้ น้องเขาเข้าไม่ได้นี่หว่า ตกใจไปทำไม อู้ เกือบโดน อย่าเกะกะน้อง เรียบร้อยครับ โอ้ย แน่นอนเขาโดนอ่ะ ไอ้พวกเกะกะ เมื่อกี้น้องเขาโดน ฉันฆ่าอะไรวะ ไอตัวแช้งมันอยู่ไหน นู่น ไม่สู้ละ โอ้